สวัสดีครับ คืนวันพฤหัสโปรแกรมฟุตบอลรายการหลักๆ ถือว่ามีน้อยนะครับ รายการสำคัญสุดก็คงจะไปที่ถ้วยโคปาเดเรเกมนัดที่ 2 ของรอบรองชนะเลิศครับ ที่เมสตายาครับบ้านของบาเลนเซียจะรับการมาเยือนของทางเรอัลเบติส ฟอร์มของบาเลนเซียในช่วงหลังๆ ก็ถือว่าเล่นได้คงเส้นคงวามากขึ้นนะครับ ไม่แพ้ใครจากทุกรายการมาถึง 9 นัด ก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีพอสมควร แต่ว่ายังติดนิสัยเดิมครับ ตามสไตล์ของบาเลนเซียคือเสมอหนักไปหน่อยครับ เป็นทีมที่เสมอเยอะที่สุดในลีกแล้ว แล้วก็เรื่องของทางฝั่งของบาเลนเซียเนี่ยสถานการณ์ในลีกตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ เริ่มจะลุ้นพื้นที่ยุโรปได้มากขึ้นล่าสุดขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 9 ของตาราง แล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดครับบุกไปเสมอกับทางฝั่งเลกาเนสมา 1-1 ในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนทางฝั่งของเรอัลเบติสมีฟอร์มแกว่งไปพักใหญ่เหมือนกันนะครับ พวกเขา รวมไม่ชนะใครจากทุกรายการมา 5 เกมก่อนที่จะคืนฟอร์มมาได้ทันเวลาครับในเกมเมื่อสุดสัปดาห์บุกไปชนะทาง ด้านของบายาโดลิดมาได้ 2-0 นะครับ ส่วน อันดับในลีกตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อยู่อันดับ 7 ของตารางยังไม่หลุดจากพื้นที่ที่จะได้ลุ้นโควต้ายูโรปาลีกนะครับ ส่วนผลงานการเจอกันเลกแรกของทั้ง 2 ทีมเนี่ยปรากฏว่าเสมอกัน 2-2 จากบ้านเบติสมานะครับ ในเกมนั้นถือว่าเบติสน่าเสียดายครับนำก่อน 2-0 ด้วยไปเสีย 2 ประตูในช่วงท้ายเกมให้กับบาเลนเซียครับ ส่วนความพร้อมในเกมคืนนี้ภาพรวมก็ถือว่าจัดชุดใหญ่ลงสนามได้ทั้งคู่นะครับ ทางฝั่งของบาเลนเซียเจ้าบ้านก็ประตูใช้เป็นคาเม่โดเมเนกครับ เกมรับมีพวกคริสเตโนปิชินี่ครับ ทางมุกตาดิยากาบี้กราเบียล ปาลิสตาแล้วก็โคเซกายาครับ แผงกลางมีดานิปาริโคกับฟรองซิสกอกแลงเป็นตัวหลักนะครับ เกมริมเส้นก็จะเป็นพวกดานิวาสกับกอนซาโลเกเดส คู่หน้าเป็นโรดิโกโมเรโนจับคู่กับเกวินกาเมโรส่วนฝั่งของเบติสทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ ประตูเป็นจูเอรอบเบสครับ แผงเกมรับมีอิสซาเมนดี้มาร์คบาทราแล้วก็ซิดเนย์เกมทางฝั่งของริมเส้นนะครับ ขวาเป็นฟรานซิส แล้วก็ซ้ายเป็นอเดสกวาดาโด แผงกลางถือว่าแน่นเลยครับ มีพวกวิลเลียมคาร์บาโยโจวานี่โลเซลโซ ตัวรุกมีทั้งทางเซโกกานาเลสครับโคคินซานเชส แล้วก็ทางโรเลนโมรอนนะครับ รวมไปถึงยังมีพวกตัวสำรองชั้นดีที่เปลี่ยนเกมได้อย่างทางเซโกเลออน แล้วก็เอเมอร์สัน ด้วยเหมือนกันนะครับ ในขณะที่บาเลนเซียมีตัวอะไหล่ชั้นดีอย่างพวกคาร์ลอสโซเลครับ มีทางเจฟเฟรย์กองดับเบีย แล้วก็เดนิสเชริเชฟด้วยสถานการณ์ที่เสมอกันมาเกมแรกเนี่ยแบบมีสกอร์ด้วยบาเลนเซียถือว่าได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นคงจะเน้นเล่นเกมรัดกุมแล้วก็รอจังหวะโต้ซะเป็นส่วนใหญ่ โดยทางเบติสเองก็มีดีที่บอลเข้าสไตล์ของพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรุกทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนอยู่แล้วครับ แล้วก็กุนซือถือว่าทีเด็ดเลยกิเก้เซเตียน นั้นนี่เป็นนัดเดิมพันสูงครับ ใครชนะจะได้เข้าไปชิง กับทางบาร์เซโลนาที่เพิ่งผ่านมาดริดมาได้ในเกมเมื่อคืนก่อน คู่นี้ภาพรวมๆแล้วโอกาสออกเสมอเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าบาเลนเซียเป็นทีมที่เล่นเพื่อผลเสมอได้เก่งมากๆนะครับขณะเดียวกันเนี่ยทางเบติสเองก็มีโอกาสพลิกล็อกบุกไปชนะได้เหมือนกัน รวมๆแล้วชอบที่ว่าเกมรุกแล้วก็ความเล่นแบบกล้าได้กล้าเสียของทางเรอัลเบติสมากกว่า เพราะฉะนั้นจึงน่าเสี่ยงที่จะตามเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนเรอัลเบติสครับคืนนี้มีโอกาสบุกเสมอหรือว่าบุกชนะได้สำเร็จครับในการเล่นถ้วยโคปาเดเรเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนเรอัลเบติสครับผมพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ